จับคู่กินเค้กหนึ่งนาทีใครเหลือเยอะสุดเละ
น้อง ยอมตักไหมเนี่ย ตากู โอ้ยตากู
กินเยอะๆลูกๆนะ
โอ้ย
เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
โอ้ย
หมดเวลา อ่ามาสรุปผลกันนะครับผมทีมที่ชนะระหว่างทีมเฟรมกับทีมหลงผู้ชนะคือทีมเฟรมไปดูบทลงโทษกัน
ทีมหลงครับ มองไม่เห็นไง
โอ้มึงเอา
ขอโทษนะ
มามา แกล้งกูได้ใช่ไหมมึง